สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนรู้การใช้เรื่อง the is the are นะครับ the is the are เนี่ยแปลว่ามีนะครับแปลว่ามี the is แปลว่ามีใช้กับคำนามซึ่งเป็นเอกพจน์นะครับแล้วก็นามที่นับไม่ได้ส่วน the are ก็แปลว่ามีเหมือนกันใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะครับพหูพจน์ก็คือมากวันหนึ่งนะครับ อ,อ่มันใช้ต่างจาก h a v e อย่างไรนะครับ h a v e ก็แปลว่ามีเหมือนกัน mm hmm. the is the are ก็แปลว่ามีนะครับ the is the are เนี่ยแปลว่ามีโดยไม่สนใจว่าใครเป็นเจ้าของนะครับบอกให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนนะครับส่วน h a v e หรือ has เนี่ยมันแปลว่ามีบอกให้รู้ว่าใครมีอะไรนะครับใครมีอะไรแสดงว่าประโยคนั้นะต้องมีประธานนะครับเรามาดูตัวอย่างครับตัวอย่างนะครับ There is there are มีความหมายว่ามีนะครับใช้เมื่อต้องการบอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหน How many plates are there on the table มีจานอยู่กี่กี่ใบบ,บนโต๊ะนะครับ There is a plate on the table There is a plate เห็น a plate, a plate? น,นะครับ plate ก็จานหนึ่งใบนะครับอันนี้ต้องใช้ there is นะครับมีจานใบเดียวนะครับมาดูรูปนะครับ How many apples are there in the basket มีแอปเปิลอยู่กี่ลูกในในตะกร้านะครับ There is an apple in the basket มีแอปเปิลหนึ่งลูกนะครับอันนี้ก็ใช้แต่ is นะครับเอกพจน์นั่นเองนะครับ How many cups are there in the cupboard ในตู้มีถ้วยอยู่กี่ใบนะครับเวลาถามนีต้องถามเป็นพู้อุน์นะครับโดยใช้ how many นะครับแม้ว่าจะตอบมาเป็นเอกพจน์กันแล้วแต่เพราะเราไม่รู้คำตอบนะครับ There are four cups in the cupboard นะมีถ้วยอยู่สครใบ There are two mangoes in the fridge ในตู้เย็นมีมะม่วงอยู่สองลูกนะครับไม่สนใจว่าใครเป็นเจ้าของนะครับพูดขึ้นมาลอยๆบอกให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับดูรูปนี้บัาง There is an apple in the basket ในตะกร้ามี apple อยู่หนึ่งลูก There is pepper in the bottle A pepper นี่เป็นหนามที่นับไม่ได้นะครับก็เลย ใช้ there is ครับ there is soup in the bowl รูปนี้ครับมีซุปอยู่ในชามนะครับ there is honey in the jar หรืออาจจะใช้คำว่า there is some honey in the jar ก็ได้นะครับมีน้ำผึ้งอยู่เล็กน้อยในขวดนะครับในจานข้าวนะครับ there is some rice in the plate นะหรือ there is rice in the plate ก็ได้นะครับ there is water in the glass มีน้ำอยู่ในแก้วครับ There is fish sauce in the bottle มีน้ำปลาอยู่ในขวดนะครับ There is salt in the bottle ม,มีมีเกลืออยู่ในขวดนะครับเอกพจน์หมดเลยนะครับแม้กระท,ทั่งน้ำที่น้ำไม่ได้ก็ถือเป็นเอกพจน์นะครับตัวต่อมา e r เขาบอกใช้คำใช้นํำหน้าคำนามซึ่งเป็นหูพจน์พหูพจน์ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไปนะครับบอกรู้ว่ามีอะไรอยู่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่สขึ้นไป There are two mangoes in the fridge มีมะม่วง2ผลในตู้เย็นนะครับ There are three cans of coke in the fridge มีโค้กอยู่3กระป๋องในตู้เย็นนะครับ There are three cherries in the fridge มีเชอร์รี่อยู่3ลูกในตู้เย็นครับ There are some jars of jam in the fridge มีมีแยมอยู่2ขวดนะครับในตู้เย็นอันนี้เป็นพระอุปโพคเหมือนกันนะครับ าว่าถ้าเกิดว่าเป็นนามที่เป็นพหูพจน์ใช้แต่ r e are บอกว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ there are some lemons in the fridge there are three boxes of milk in the fridge นะครับมีมีนมอยู่สามกล่องนะครใช้ b ล o อก boxes ก็ได้นะอาจจะอาจจะเจอคำว่า carton นะครับนักเรนต่อไปอาจจะเจอนะครับ there are five bottles of beer in the fridge มี เบียร์อยู่ห้าขวดในตู้เยน็นนะครับอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้น,นักเรียนดูครับการใช้ the is กับ the are นะครับสรุปว่า the is กับ the are เนี่ยใช้กับคำนามนะครับแปลว่ามีนะครับ the is ตามด้วยนามเอกพจน์ครับเอกพจน์ก็คือถ้านับได้ก็นหนึ่งเดียวถ้านับไม่ได้ก็ถือว่าเป็นเอกพจน์ส่วน the are ก็ตามด้วยนามหูพจน์อย่างเดียวนะครับผู้พน์พเท่านั้นที่จะใช้ the are นะครับ คิดว่านักเรียนคงพอจับทางมันได้บ้างนะครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาดูเรื่องการใช้คำ p r e p o s i t i o n นะครับ p r e p o ูเ t i o n ก็แปลว่าคำบุพบทนะครับคำบุพบทเนี่ยเป็นคำซึ่งบอกที่อยู่นะครับ ที่บอกที่อยู่บอกให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับคำอุปบทเนี่ยส่วนมากในการใช้เนี่ยจะใช้ร่วมกับ verb to be นะครับ verb to be นะครับมาดู preposition of place นะครับมีคำว่า in in front of be h i n d on next to แล้วก็คำว่า under นะครับมาดูแต่ละตัวครับดูตามตัวอย่างตามรูปนะครับตามรูปเห็นคำว่า above นะครับ above แปลว่าเหนือครับฟุตบอลอยู่เหนือกล่องเห็นไหมครับ above Be high, Be high แปลว่าข้างหลังครับข้างหลังไม่ับซ่อนอยู่ข้างหลังด้านโน้นนะครับ the, the ball is be h i n d the box นะครับนั่นยกตัวอย่างนะครับ Be low, Be low แปลว่าอยู่ต่ำกว่าอยู่ข้างล่างนะครับ The ball is below the box นะครับมาดูครับ Between, Between แปลว่าระหว่างระหว่างนี้แสดงว่าต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสิ่งสองสิ่งนะครับระหว่างสิ่งสองสิ่ง มองดูฟุตบอลนะลูกฟุตบอลตอนนี้อยู่ระหว่างกล่องกับอะไรครับกล่องกับสิงโตมั้งครับน่ะนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ in ครับ in เปวันไหนนะครับ in เปวันไหนอย่างอันนี้ลูกฟุตบอลอยู่ในกล่องครับ the ball is in the box นะครับ in front of ครับ in front in front of ก็อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าครับ The ball is in front of the box นะครับตอนนี้มาดูแถวสุดท้ายนะครับรูปภาพนะครับ near ครับ near ไปอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเขาคือไม่ไกลนั่นเองนะครับ The ball is near the box นี่ยกตัวอย่างครับ The ball is near the box อันลองสุดท้ายนะครับ next to แปลว่าต่อไปนะครับหรือติดกับนะครับอยู่ข้างๆกันนั่นแหละนะครับ The ball is next to the box นะครับ The ball is next to the box ฟุตบออยู่ข้างๆกล่องนะครับสุดท้าย on ครับ on แปลว่าบนนะครับแปลว่าบนนะครับ The ball is on the box The ball is on the box นะครับฟุตบอลอยู่ข้างบนกล่องครับอันนี้เป็นคำ preposition หรือคำบุพบทที่บอกที่อยู่นะครับที่บอกที่อยู่มักใช้กับ verb to be นะครับคิดว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับนักเรียนต้องฝึกเอาไปใช้นะครับสวัสดีครับ